สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ตรุษจีนก่อนกาลเจมส์จัดหนักอั่งเปาเปย์เมีย จะโอนจนกว่าเธอจะรัก เรียกได้ว่ารักเมียเปย์ยิ่งกว่าสิ่งใด สมเป็นสุดยอดสามีดีเด่นจริงๆสำหรับนักร้องนักแสดงหนุ่มเจมส์เรืองศักดิ์ลอยชูศักดิ์ที่ล่าสุดโอนเงินให้คุณภรรยาคนสวยครูก้อยจำนวนหลายแสนบาท เป็นอั่งเปาเล็กๆ น้อยๆ พร้อมแคปชั่นระบุว่าตรุษจีนปีนี้เฮียโอนให้หนู 999 บาทนะ เป็นอั่งเปาเลขสวยแฮชแท็กจะโอนจนกว่าเธอจะรัก ช่างเป็นวิธีบอกรักเมียที่น่ารักไม่เหมือนใครจริงๆครับด้านครูก้อยก็ได้เข้ามาคอมเมนต์ด้วยความตื่นเต้นดีใจว่าวายเพิ่งเห็นรักตั้งนานแล้วนะเฮีย ซึ่งก่อนหน้านี้หนุ่มเจมส์ก็ได้เซอร์ไพรส์วันเกิดครูก้อยด้วยโฉนดบ้านพร้อมที่ดินที่กทมและโฉนดที่ดินชายหาดอีก3แปลงที่ใต้พร้อมติดแฮชแท็กว่าเมียไม่เคยร้องขอกระเป๋ารถนาฬิกาถามหาแต่โฉนดที่มีตราครุฑแดงเท่านั้นแฮชแท็กรักเมียต้องเปเมียแฮชแท็กน้ำพักน้ำแรงนี้เพื่อเมียท่านผู้ชมครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ